ในการจัดงาน Amazing มวยไทยวันมวยไทย2ปีที่ผ่านมาทั้งตำนานการไหว้ครูมวยไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกบันทึกสถิติโลกการไหว้ครูและแสดงแม่ไม้มวยไทยโดยกำลังคนกองทัพบกจำนวน3 6 6 0นายและงานไหว้ครูมวยไทยที่ยิ่งใหญ่อลังการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุ6รอบ 72, 0 0 3 ากการจัดงานสองปีที่ผ่านมาเต็มเปลี่ยนไปด้วยมนต์ขังความศักดิ์สิทธิ์และความยิ่งใหญ่ของศรรมมิลปบำวยไทยได้ถูกสร้างสรรค์และส่งผ่านกิจกรรมต่างๆภายในบริเวณงาน Amazing วยไทยและได้ถูกถ่ายอทอดส่งผ่านไปสู่สายตาของคนทั่วโลกและในปีนี้ปีพุทธศักราช2568ย่างเข้าสู่ปีที่323ที่สมเด็จพระสันเพชรที่8หรือพระเจ้าเสือ ทรงเสด็จขึ้นครองราชพวกเราชาวไทยมาร่วมใจกันน้อมลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าเสือผู้เปรียบเสมือนบิดาแห่งหมวยไทยจากการสืบสารและอนุรักษ์ต่อยอดศิลปะมวยไทยผลพวงจากการจัดงานในทุกๆปีก็เกิดผลสำลิดที่เป็นเชิงประจัก์ซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ส่งผลให้หมวยไทยกึกก้องดังไกลไปทั่วโลกคนมวยไทยทั่วโลกข้างไข และหลงไหลในศิลปะวัฒนธรรมอันสูงส่งของไทยพวกเราเลือดเนื้อเชื้อไขชนชาติไทยจึงได้ร่วมใจกันอีกกว่าระหนึ่งทั้งคนหัวหินประจวบคีรีขันธ์กองทัพบกและทุกภาคส่วนทั่วประเทศร,ร่วมกันจัดงานมหสจันย์วันมวยไทยปี2568ในวันที่5และ6กุมภาพันธ์ร่วมร้อยเรื่องเรื่องราวรากเง,งาภูมิปัญญามวยไทย เกรียงไกรสู่ชาวโลกให้ยิ่งใหญ่ตะการตากว่าปีไหนๆร่วมมือร่วมใจกันนำพาประเพณีวัฒนธรรมการไหว้ครูมวยไทยไปสู่สากลให้คนมวยไทยและคนรักกีฬามวยไทยทุกชนชาติทั่วโลกได้อัศจรรย์ใจในประเพณีไหวครูมวยไทยที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาไหว้ครูมวยไทย ในวันที่6กุมภาพันธ์ของทุกปีบนพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ให้จงได้อุทยานราชพักอุทยานแห่งความพักดีอุทยานตำนานมวยไทยรากเงา้าวัฒนธรรมประเพณีอันยิ่งใหญ่ของคนหัวหินประเพณีของคนไทยทั้งแผ่นดินแล้วมาสร้างตำนานบทใหม่ร่วมกันในงาน Amazing m u ยไทย a i World Festival 2025ณอุทยานราชพักอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขัน